ฟากฟ้ามองเห็นเมฆเห็นลำไหล อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์น่าจะส่งขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลงอยู่กลางเวหา จะคืนกับชายคา ชายคาคือแหล่งพักพิง น้องนางน้องใหญ่ไม่เห็นกลับมาจะไปตั้งหลายปีกว่า น้องนาบ้านเงาเงาใจ อีเพลงอันนี้เพลงอะไร จำไม่ได้ ใจ เอาหน้าไปฝาก เอาบากเอาผู้เสื้อผ้า และสายที่เคยส่งมา เอามา นกน้อย กับน้าไม่ถึงปี ใครเล่าจะปวดรวดแล้วเท่านี้ สังคม ใครมองก็คงไม่เชื่อเคยสิ้นหมดแล้วเรื่องเหลือให้กับผู้ใดที่เราไม่รู้จักไหนเคยได้ยินไหมเพลงนี้มาเรียกถึงมัน ไม่ได้พูดว่าอัน วันนี้เห็นแม่ลำไยไหม แม่ลำไยในโลกโซเชียลนี่แหละ ก็มามีความเป็นห่วงเป็นใยลูกนะบัดนี้ เล่าถึงเรื่องเงินอีกนะเห็นไหม ผลสุดท้ายเนี่ย ยุคสมัยแต่ก่อนบ้านเรามีนะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ มันยังมีการขายขายลูกขายอะไรอยู่เลยสมัยนี้ก็ พูดถึงนะ เออ มานั่งคิดนะ บางทีเราติดตามคลิปเพราะว่ามันโผล่มาเนาะ บางทีก็เหมือนคอนเทนต์ เออ บางทีก็ เหมือนเขา เรามาวิเคราะห์แบบคนที่อยู่ในโลกโซเชียลบางทีก็เหมือนกับ สองสองคนนี้ เขาเหมือน เป็น คนอื่นเขาเอาเขาเป็นนั่นนะคะเป็นเป็นแค่แบบ ใช้เป็นเครื่องมือน่ะถ้าพูดอย่างนี้เนาะถ้าแบบว่าเพราะว่าบางทีเขาออกมาเนี่ยเหมือนกับ คนเรานี่ถ้าจะกลับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะกลับไม่ได้นะกลับได้ แล้วก็ มัน เออเราก็ค่อยดูกันไปแต่เราก็เป็นห่วงนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ใช่เรื่องของเราเราอยู่คนละไม่ใช่คนประเทศเราก็จริงแต่ว่า พี่น้องไม่ชอบก็อยู่ฝั่งประเทศลาวเยอะไงไม่ชอบก็รักคนลาวแล้วก็แล้วคนถ้าสมมุติว่าเขา มีเดือดร้อนจริงๆคนลาวหลายคนรวยร่ำรวยเยอะนะ ไม่ชอบเคยข้ามไปฝั่งลาวนะ คนลาวนี่ หลายคนเนาะ แม่โชคเห็นเขาข้ามมาซื้อของบ้านเราเนี่ยโอ้ยรวยกว่าคนแถวบ้านนู่นรวยกว่าเราอีกเออจริงนะ ขี่รถอย่างสวยเลยนะ เรื่องจริงถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องการความช่วยเหลือแม่โชคเชื่อว่าคนที่เป็นเน็ตไอดอลไอดอลที่มีชื่อเสียงอยู่ในประเทศเขาเนะเยอะแล้วเขาข้ามมามีชื่อเสียงอยู่บ้านเราก็พร้อมจะช่วยเอื้อยลำไยหรือว่าอาจจะเป็นน้องแม่โชคอยู่หรือน้องลำไยแต่ไม่ใช่ลำไยบ้านเราที่แบบผู้สาวขาเลาะนะแต่ว่าเอาเราเป็นผู้สาวขาเลาะบอเป็นผู้สาวขาเรียน บนั่นแหละพูดถึงน่ะ เราก็เป็นห่วงเป็นใยกันเพราะว่าวันนี้อยู่ๆแม่แกก็โผล่มาแล้วก็กับใครไม่รู้ว่าไปหาแม่ว่าสันเด แล้วแม่ก็พูดถึงว่ามีเงินอะไรนี่แหละไม่มีเงิน แต่เหนือสิ่งอื่นใดน่ะ ถ้าอยากกลับมาเนี่ย คนที่สมมติว่าสมัยนี้เขานิยมแบบว่า อัน เขาเรียกอะไรอ่ะให้ลูกแต่งงานกับคน ประเทศนั้นเขามีกฎหมายเคร่งครัดเหมือนกันนะ อืม ถ้าแบบว่าทำเป็นคอนเทนต์คนที่เขาขายของเนี่ยไม่ทุกครั้งที่เขาออกคลิปมาเขาสองผัวเมียนะ ถึงผัวเขาจะไม่พูดแต่เขารู้นะเขาเหมือนรู้แกวกันนะ ว่ามึงอย่าพูดนะให้สันให้สันพูดพูดไม่รู้เรื่องแล้วบางทีคนที่สอนมาขายของก็เหมือนกันนะน้ำยาล้างหอยก็พูดดีๆนะไม่ต้องให้เขาพูดเพราะว่าเขาเป็นคนซื่อเขาเป็นคนมันนอกให้เขาพูดคำนี้เขาก็พูดเพราะว่าเขาน่ะที่จริง พูดถึงเรื่องลำไยเนี่ยเราจะไปกลับมาบ้านเกิดเมืองนนท์แล้วมาทำคลิปให้ให้คนที่เป็นเน็ตไอดอลไอดอลอยู่บ้านเราเนี่ย ที่แบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงน่ะที่เขาช่วยเหลือคนน่ะ ช่วยสนับสนุนแกหน่อยถ้า แกดังแล้วนะเอื้อยลำไยเจ้าดังละเด้ คนเห็นเยอะแล้วนะขนาดฟังไม่รู้เรื่องก็ตั้งใจฟังน่ะบางทีบางคำก็ไม่รู้เรื่องแต่บางอย่างที่โฆษณาน่ะก็เหมือนกับคนอื่นเขาบอกว่าถ้าจะว่าสินะเราขายของต้องว่าสิ คนเขาจะไม่คิดเองได้หรอกว่า จะต้องพูดอะไรบ้างในการโฆษณาขายน้ำยาสมมติว่าน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างหอยแครงอย่างนี้น่ะ เห็นไหมแกก็จะพูดคำที่แบบที่เขาคนที่สั่งให้แกเป็นเพราะพูดให้มีกระแสไงถ้าพูดคำที่ หยาบๆหน่อยนะแต่บางทีหยาบมากคนก็ไม่ได้ชอบคำหยาบเขากลับเป็นสงสารนะ เออคนไปที่สงสารก็เลยซื้อช่วยใช่ไหม แต่คนที่ได้เต็มๆนะถ้าเป็นเอื้อยได้ลำไยนะได้เต็มๆก็ดีอยู่หรอกเรื่องจริงถึงไม่ได้เต็มๆก็ได้แบบว่าให้สมน้ำสมเนื้อนี่หน่อยให้สมแบบแกอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเนาะแต่แกรู้ไหมแกดังมากน่ะ เริ่มดังมากจะแซงสาวพรไปแล้วนะ เออไม่พูดพูดถึงว่าฟ้าฟ้าเมืองใหญ่เป็นแสงสไลด์หนุนอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วอาทิตย์จะรับขอบฟ้ากลับบ้านเขา เพอๆนะถ้ามีหนทางรวยก่อนอยู่ ประเทศบ้านเขาอีกนะน่ะ ถ้าห่วงผัวก็เอาผัวกลับด้วย <laughs> ใช่ไหมพาผัวกลับไปด้วยไปที่ไปอยู่บ้านเราเขาจัดเต็มนะแบบนี้เพราะตอนแรกใช่ไหมเอา ทินไผ่ทินมันนะเขาไหม แต่แม่ชอบมาอยู่กับแฟนเลยถึงอยู่ถิ่นเขาเราก็ต้องกำหลาบนะ <laughs> ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ยเราแม่โชคเติบโตมาแบบว่า พ่อเป็นใหญ่ไง ก็พูดร้อยร้อยครั้งแล้วพอเห็นเรื่องแบบนี้เราก็กระทบกับ จิตใจเรานะแบบว่าเห็นเขาตีผู้หญิงนะ เรารู้สึกว่าออกทันก็ออกทัน อย่างนี้นะเป็นห่วง แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์เพื่อหารายได้เข้าตัวเองก็โอเค แต่ถ้าคนอื่นหาผลประโยชน์กับเรา มันก็น่าสงสารน่าเห็นใจ เพราะว่าเขาจนเขาไม่มีสิทธิ์เลือกไงคะ มันไม่ชอบร่อนเร่มาอยู่เมืองนอกนึกว่าอยากจะมานะ ใช่ไหมล่ะจากพ่อจากครอบครัวมันไม่สนุกนะนั่งเครื่องบินอ่ะอายุยังน้อยหันหลังขึ้นเครื่องบินเนี่ย ดันลำไยเหมือนกันแล้วขึ้นเครื่องบินไป มันเคว้งคว้างนะ ภาษาเนี่ยภาษาไม่ได้เก่งไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปอยู่คนดีไปอยู่นั้นเราเรามีโอกาสที่จะได้ฝึกบ้างที่ภาษาน่ะคนพื้นที่ก็จะทำให้เราเป็นเร็วขึ้นด้วยซ้ำอืมทำให้เราเข้าใจมากขึ้นภาษาไม่ได้ว่าคน ไม่ได้ภาษาน่ะต้องเอาภาษาแน่นๆก็ไม่เสมอไปเราไม่ชอบก็ภาษาไม่แน่นสักประเทศไปอยู่ ก็อยู่รอดได้แต่เรารู้ว่าสมมติว่าเราถูกรังแก เราจะต้องมีทุกที่มันมีสมาคมผู้ที่ช่วยเด็กผู้หญิงทุกประเทศน่ะ อืม เรื่องจริง ประมาณนั้น พูดให้ฟังด้วยความเป็นห่วงเรื่องลำไย สวัสดีค่ะ <laughs> พอแล้วจะมาตกแต่งเค้กนี่ล่ะ ไปก่อนนะ <laughs> จากกันด้วยอันนี้ก่อนดีกว่าจากกันขนมชั้นใช่ไหมตัดขนมชั้น จะมาโซขนมชั้นแล้วโซเค้กที่ผัวราดน้ำให้นะ